สองศูนย์การค้าพาวิลเลียมในบาซ่า อุปกรณ์กีฬามวยไทยมวยสากล มีทุกชนิดนะครับจะเปิดค่ายมวยยิมมวย ลองไปช็อปดูนะครับ เรามีหลายรุ่นหลายขนาด ทั้งอุปกรณ์มวยไทยมวยสากลนะครับ ยกที่สี่ครับ เอาแล้วเลยครับ ตี น้องมะนาวจับได้เสียบ เดินเข้าหาพลอยมงคล ตีซ้ายซ้ายโอ้ เสียหลักล้มลงไปอีก เอาตีออกมาโต้มา โต้ซ้ายออกมาเลยครับ โอ้ ล้มลงไปอีก เอาแล้วเลยครับ แข้งขวา เข่าขวา โอ้สู้ดีเหลือเกินเลยครับ โอ้ เอาแล้วเลยครับเอา เสียบโอ้ เสียบแล้วคาด้วยนะฮะ โอ้ พลอยมงคลนี่ โอ้ เรียกได้เลยว่าหัวใจเกินร้อยนะครับ เออแข้งขวาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง หมดยกที่สี่เลยครับ